ตอบถูกเอาไปเลย นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องจากหน้าร้านนะใส่เข้าไปในกล่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้พนักงานร้าน Salmon Phone ทายว่าเป็นรุ่นอะไร ถ้าตอบถูกมีรางวัลให้ค่ะ
หนูว่าน่าจะเป็นถ้าถ้าไม่อ่าอะแดปเตอร์ก็สายชาร์จ
เต็ง
iPhone สิบเอ็ด
เต็ง
มีไข่
เต็ง
มาม่า iPhone สิบสอง Pro
เต็ง
Android สักรุ่นนะใครวะ
สิบห้า รุ่นที่สองนะคะ เดี๋ยวจะให้ลูกค้ามาทาย
iPhone สิบสาม ค่ะ
iPhone สิบเอ็ด ครับ
iPhone ครับ สิบสาม
ขอบคุณนะคะ ผิดค่ะ
สิบห้า Pro Max
ไม่มีใครตอบถูกนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บาย
เฉลยแล้วไม่มีใครตอบถูก